มาชมพระสมเด็จของหลวงพ่อแพรแห่งวัดพิกุลทองนะครับ เป็นรุ่นที่สามนะครับ องค์นี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่สาม อ่าเป็น พระสมเด็จที่มีการเล่นหากันก็ค่อนข้างจะ ขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ สำหรับราคาของพระสมเด็จของหลวงพ่อแพรถึงจะไม่หวือหวาขึ้นไม่ มากแต่ก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเผลอแป๊บเดียว จากราคาหลักหมื่นก็อาจจะขึ้นไปเป็นหลักแสนได้ทีเดียวนะครับ ก็เลยนำเอารุ่นสามรุ่นนี้เป็นรุ่นสามนะครับนำเอา มามาฝากท่านนะครับก็คือดูเนื้อหามวลสารก่อนนะครับ จะสังเกตได้ว่าเนื้อหามวลสารของหลวงปู่แพรหรือหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองสิงห์บุรีนี่ นะครับเนื้อหามวลสารของท่านนะครับ เราก็ให้เราได้ดู อย่างชัดๆนะครับ เราก็จะได้เห็นอย่างชัดๆว่าเนื้อหามวลสารเป็นแบบไหนนะครับแล้วองค์ พระนะครับ ก็จะ เราก็จะได้เห็นว่า องค์พระ ก็จะหนานะครับพระสมเด็จของหลวงพ่อแพรก็จะมีก็จะหนากว่าพระสมเด็จ วัดระฆังหรือพระสมเด็จทั่วไปนะครับ ก็จะมีความหนาอยู่ ด้านหลังก็จะมีการแตกลานนะครับแต่จะแตกลานแต่ไม่ ไม่มีผลกับองค์พระนะครับ ก็เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งของพระเนื้อผงนะครับเวลา ผ่านมาตามกาลตามเวลาก็จะมีลักษณะที่แตกลานนะครับ ส่วนที่เรา สังเกตไหมครับก็คือเห็นไหมก็คือ ข้าง ถ้าพระหนาก็จะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างจะ ยังอยู่ ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ไม่ผุก่อนไม่ก่อนลงไปนะครับสำหรับ อองค์นี้นะครับก็อยากจะให้บรรดาเพื่อนๆสังเกต มวลสารนะครับนะก็คือมวลสารอยากให้เพื่อนๆดู มวลสารเพราะว่าอะไร เพราะราคาเริ่มขยับมาสูงเท่าไหร่โอกาสที่จะมี ของปลอม ก็มีโอกาสที่จะมีของปลอมมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆที่เข้ามาศึกษาใหม่ๆนะครับบางท่านอาจจะอยากจะได้หลวงพ่อแพร ไปครอบครองหรือบางท่านอาจจะ อยากจะได้หลวงพ่อหรือเกจิต่างๆซึ่ง ผมก็จะพยายาม นำพระที่มีอยู่นะครับ นำมา ถ่ายให้บรรดาญาติธรรมที่เข้ามาสนใจนะครับซึ่งผมเอง ผมไม่ไม่ได้ขายพระนะครับ ไม่ได้ มีอาชีพในการ ขายพระ จึง จึงไม่ได้ ลงมาหรือนำมา ให้ท่านชมเพื่อจะ นำมา ปล่อยให้เช่านะครับ จึงไม่เหมือนกับของท่านอื่นๆอาจจะลงมาปุ๊บ มาคุยมาพูดมาอะไรก็เพื่อที่จะ ขายพระ หรือปล่อยให้เช่านะครับ มันก็มีความแตกต่างกันซึ่งผมเองผมเป็นพระที่ผมเก็บเอาไว้ ซึ่งผมเก็บสะสมพระมา ไม่ต่ำกว่าสี่สิบกว่าปีนะครับ ซึ่งอาจจะ มีพระที่ มากกว่า พันองค์ขึ้นไปนะครับที่เป็นของแท้ๆนะครับ เนื่องจากว่าจุดที่สำคัญ เมื่อสมัยแรกๆเลยนี่นะครับ ก็อยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนิดหนึ่ง สมัยเมื่อปีพศสองพัน สี่ร้อยเอ่อพศสองพันห้าร้อยสิบแปดหรือสิบเก้าประมาณนั้นเริ่มสะสมมาใหม่ๆในช่วงนั้นใครเอาอะไรมาให้นี่ผมรับหมดนะครับผมเอาหมดเพราะผมยังดูอะไรไม่เป็นทำอะไรไม่ออกนะครับ ถ้าถามว่า ตั้งแต่ช่วง นั้นเป็นต้นมาจนถึงปีพศสองพันสี่สิบนะครับ ก็ใช้เวลาค่อนข้างจะยี่สิบกว่าปี ปรากฏว่า เก็บสะสมพระนี่ มาร่วมๆโอ้หลายหลายลังนะครับอย่าอย่าว่าเป็นหมื่นเลยหลายหลายลัง นะน่าจะหลายเป็นหมื่นๆนะเป็นหมื่นๆองค์ พอเก็บมาถึงจุดจุดหนึ่ง ก็มาคิดว่าเออ ทำยังไงเราจึงจะรู้ว่าพระ แท้ไม่แท้นะครับที่เราเก็บสะสมอยู่นี่ เพราะว่าการดูด้วยหนังสือก็ดี การ อ่านตำรับตำราต่างๆก็ดีนี่ เราก็ยังไม่สามารถที่จะรู้ได้นะครับ ก็เลยมีการ ไปพบขี้เมาที่จับพุทธคุณได้นะครับก็เลยมีโอกาสได้นั่งคุย ก็เลยมองว่าเออขนาดเขาเป็นขี้เมาแต่เราไม่ ไม่ดื่มเหล้า ถ้าเวลาเราฝึกเนี่ยมันก็น่าจะได้ดีกว่าเขาอะไรทำนองนั้นนะครับ ก็ หลังจากปี สี่สิบ ก็เริ่มฝึกมาเรื่อยๆนะครับในเรื่องของพุทธคุณ พอฝึกมาสักระยะหนึ่งเราก็ค่อยๆจับมา ว่าอะไรนะครับมีพุทธคุณไม่มีพุทธคุณเราก็จะได้อยู่เพียงแค่ ให้รู้ว่ามีพุทธคุณหรือไม่มีพุทธคุณนะครับ พอหลังจากนั้น ก็มีการฝึกฝนมาเรื่อยๆนะครับ ก็ค่อยๆขยับมาเรื่อยๆนะครับถ้ามีเวลา ก็อาจจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังใน คลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สมควรแก่เวลาครับ